ตกล่างขวานะ โอเค โอเค ทุบสถิติอีกแล้วนะครับ ตัวก่อนเป็น สามถึงเก้า นะ เราโชว์เป้าเล็กสุดในระยะ หนึ่งร้อยห้า นี่ก็คือ สาม นิ้วเนาะ ส่วนตัวเนี้ยโชว์เป้าขนาด สอง นิ้วเลย <laughs> ทุบสถิติเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ ผมทุย Buffalo Man นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย วิชั่นคิง นะครับ ตัวนี้จะเป็นกำลังซูม สี่ถึงสิบสอง คูณ สี่สิบ E เนาะ คราวที่แล้วเนี่ยผมเสนอเป็นเจ้าตัว สามถึงเก้า ไปนะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์เจ้าตัว สี่ถึงสิบสอง ก็คือเป็นตัวที่ว่า step ขยับจากตัวเดิมขึ้นมาอีกนิดนึงในเรื่องของกำลังซูมนะครับ คือพูดง่ายๆว่ากำลังซูมมากกว่านิดนึงเนาะ ก็สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ได้ทั้งงานล่าเลย เดินล่าก็ได้หรือว่านั่งซุ่มก็ได้เนาะแต่วันนี้พิเศษกว่าเดิมนิดนึงนะ พิเศษกว่าคลิปที่แล้วก็คือ สามถึงเก้า ผมจะโชว์ระยะ สองร้อย เนี่ย จะพยายามยิงไล่ตั้งแต่ ห้า นิ้วไปยัน สอง นิ้วเลย ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ คือคลิปที่แล้วเนี่ยไอตัว สามถึงเก้า นะ ผมยิงตั้งยิง ห้า นิ้วไว้อย่างเดียวเนาะ ผมไม่ได้ยิงไล่ระดับลงมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองพยายามยิงดูนะครับ จะใช้ลูกกระสุนสักประมาณ สิบ นัด ถ้ามันเหลือพอนะ หรือว่าประมาณสักอ่าห้านัด สิบ นัด อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็เดี๋ยวดูเหตุการณ์ทีหนึ่งว่ามันยังไงเนาะ แต่ก็อย่าคาดหวังมากนะครับ <laughs> ในเรื่องของการโชว์ระยะไกลของผมนะ ก็คือ สองร้อย เมตรเนี่ย บางทีอาจจะยิงโดนหรือไม่โดนก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่ากำลังมันไม่ได้สูงมากอย่างแรกเลย แล้วก็อย่างที่สองคือมันเป็นเส้นแบบไม่ขยายตามนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล้องนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิบายไปทีละจุดเลยเนาะ อันดับแรกก็จะเป็นเจ้าตัวฝานะครับ เป็นฝาแบบสปริงแบบนี้หัวแล้วก็ท้ายเลยนะแล้วก็ที่พิเศษก็คือเวลาถอดฝาออกมาด้านหน้าสุดนะ จะเป็นเจ้าตัวหน้าเลนส์แบบปากฉลามนะครับ ก็คือจะยื่นไปข้างหน้า ตัวนี้มันจะทำไว้สำหรับกันแสงสะท้อนของเจ้าตัวแดด เวลาที่เราใช้งานกลางแจ้งนะครับ ก็คือคล้ายๆพวกท่อกันแสงนั่นแหละ แต่อาจจะมีประสิทธิภาพสู้ท่อกันแสงได้ไม่มาก ก็สักประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเทียบกับท่อกันแสง ท่อกันแสงอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็น้ำหนักนะครับ ตัวกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย สี่สิบ กรัมนะครับ เรื่องของความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วเนาะ ส่วนหน้าเลนส์จะเป็นขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ตัวท่อนะครับจะเป็นท่อขนาด ยี่สิบห้า ทางหน้าและก็หลังเลยนะครับ ส่วนตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาเนาะจะเป็นแบบปรับใน เวลาจะปรับก็คือต้องถอดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ปรับมา ใส่ฝาก็คือการ ล็อกนะครับ จะปรับไม่ได้เนาะกระเถิบมาที่ด้านซ้ายของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะ ไฟจะมีทั้งหมด สอง สี มีสีละ ห้า ระดับนะครับ เริ่มต้นที่สี แดงนะ ปรับไปเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปิดนะครับ สีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปิดนะครับ กระเถิบมาตรงนี้จะเป็นตัวซูมเนาะ ซูมจะเป็นเซาะร่องกันลื่นมาแล้วจากโรงงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะมีเดือยไว้ให้ด้วยนะครับ กันลื่นอีกชั้นหนึ่งเนาะ กำลังซูมของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สี่ เท่านะครับ ต่ำสุดเลย ขยับไป ห้า หก เจ็ด แปด สิบ แล้วก็ สิบสอง ก็คือสูงสุดเลยนะ กระเถิบมาด้านท้ายสุดตัวนี้จะเป็นตัวปรับระยะสายตานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะ ไม่ว่าสั้นหรือยาวนะครับ ปรับเป็นบวกไปจนกว่าภาพจะชัดเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยปรับเป็นลบไว้ แล้วทำการยิงนะครับ เหมือนเวลาผมยิงผมก็จะปรับเป็นลบตลอดนะ เพราะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตาอะไรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วเนาะสำหรับสเปคตัวกล้องเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการโชว์กันเลยดีกว่าว่าผมจะโชว์อะไรยังไงบ้างวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เราจะเริ่มโชว์ตั้งแต่ ยี่สิบ เมตร สูงสุดไปถึง สองร้อย เลย อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะ สองร้อย นี่อย่าคาดหวังนะ <laughs> พยายามจะทำให้ดีที่สุดเนาะ แต่อาจจะยิงโดนไม่โดนก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ ตัวกล้องเนี่ยมันเป็นบกเส้นแบบไม่ได้ขยายตาม แล้วก็กำลังไม่ได้สูงมาก สี่ถึงสิบสอง นะ แต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดละกัน เอาง่ายๆนะ ตัวเนี้ย ผมประเมินไว้คร่าวๆว่าสัก หนึ่งร้อยห้า เนี่ยมันน่าจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้า สองร้อย เนี่ย อันเนี้ยอาจจะ ไม่คาดหวังดีกว่านะ แต่ก็พยายามจะโชว์ให้เต็มที่เดี๋ยว หนึ่งร้อยห้า เนี่ยเดี๋ยวจะอัดโชว์ให้แบบสวยๆเลย เออ เอางี้ดีกว่า มาดูกัน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์ซูมให้ดูก่อนเนาะ ระยะที่ สามสิบ เมตรนะครับ เป้าที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นเป้าขนาด สาม นิ้วนะ วงกลมแดงๆตรงกลางเนี่ยขนาด สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นต่ำสุดก็คือ สี่ เท่า ขยับ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบสอง สูงสุดเลยเนาะ ส่วนการยิงเนี่ยผมจะยิงในกำลังซูม แปด เท่าแล้วกันนะ โฟกัสหน่อย เพราะว่าเผื่อการ เปลี่ยนเป้ายิงด้วยเนาะ ตกล่างขวานะ โอเค กลางป๊อกๆเลยเนาะ ต่อไปจะเป็นการยิงราวระยะนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจน เจ็ดสิบ เมตรนะ เป้าขนาด สอง นิ้วเท่านั้นนะครับ โอเค ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เริ่มต้นการซูมที่ สี่ เท่าเนาะ ขยับ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบสอง สูงสุดเลย ว้าสวย หนึ่งร้อย เมตร ห้า อ่ะ สี่ สาม สอง นะ สามไซส์นะครับ ตัวนี้ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เริ่มต้นที่ สี่ เท่าเนาะ ขยับ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบสอง โฟกัสโชว์ โอเค ทุบสถิติอีกแล้วนะครับ ตัวก่อนเป็น สามถึงเก้า นะ เราโชว์เป้าเล็กสุดในระยะ หนึ่งร้อยห้า นี่ก็คือ สาม นิ้วเนาะ ส่วนตัวเนี้ย สี่สิบสอง นะครับ โชว์เป้าขนาด สอง นิ้วเลย <laughs> ทุบสถิติเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการโชว์ระยะ สองร้อย เมตรให้ดูนะครับ มา ตอนนี้กำลังซูมเริ่มต้นที่ สี่ เท่านะครับ ระยะ สองร้อย นะ ขยับ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบสอง ระยะที่ สองร้อย เมตรนะครับ ผมจะจำกัดจำนวนกระสุนเนาะ เอาแค่ เจ็ด นัดพอนะครับ จะเริ่มยิงตั้งแต่เป้า ห้า นิ้วไล่ไปเรื่อยๆเลยเนาะ ก็คือว่าไงว่าถ้า เจ็ด นัดหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย หยุดเมื่อนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ถึงไหนนะ มาลองมาดูกัน เฉียดเฉียด นะเรียบร้อย หมดเกลี้ยงนะครับ เจ็ดนัดก็สรุปทำได้แค่ห้ากับสี่นะ สามเนี่ยค่อนข้างยากหน่อย <laughs> กำลังกล้องนี้ผมตีสิบสี่เท่าแล้วนะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะนะ ตัวเส้นเล็งมันเป็นแบบไม่ขยายตามนะครับ แล้วก็อย่างเส้นเป็นเส้นดอทใหญ่เนาะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะเอายิงระยะไกลเป้าเป้าเล็กเนี่ยสำหรับกล้องตัวนี้ก็ค่อนข้างบีบสักนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นแบบว่างานล่าระยะใกล้ๆ หรือว่าประมาณสักร้อยร้อยกว่าๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Vision King สี่ถึงสิบสองคูณสี่สิบ เนาะก็อิทธิฤทธิ์อย่างที่เห็นเลยไอ้สองร้อยเนี่ยของแถมนะ <laughs> อาจจะยิงโดนหรือไม่โดนเนี่ยคือของแถมนะ อย่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่ายึดติดนะ <laughs> เพราะว่าระยะไกลขนาดนี้มันก็เอาจริงๆเลยคือสำหรับสเปคตัวกล้องเนี่ยมันไม่เหมาะหรอกเนาะเป้าขนาดเล็กอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบเป้าใหญ่ก็โอเคอยู่ได้สบายๆแต่อันนี้ผมฝืนโชว์ให้ถึงสี่นิ้วนะเล็กสุดสี่นิ้วทำลายสถิติตัว สามถึงเก้า สามถึงเก้า นี่คือโชว์ห้านิ้วไปเนาะรอบที่แล้วนะ ก็อันนี้ถือว่า ฝีมือไงฝีมือคนยิง <laughs> หยอกหยอกหยอก เอาโอเค ประมาณนี้สนุกสนานกันพอแล้วเนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้หรือว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้หรือแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็มีให้บริการหลายรุ่นหลายราคานะครับและที่สำคัญอุปกรณ์ช่วยยิงแท่นพาดนี่สำหรับยิงระยะไกลหรือว่าตั้งกล้องก็มีให้บริการเนาะหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวขาทรายตัวนี้นะครับก็มีให้บริการสำหรับวันนี้ขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนไปสวัสดีครับ